ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูและสวัสดีเพื่อนๆ ที่รักทุกคนค่ะ ลำดับถัดไปจะเป็นพิธีการถวายภัตตาหารพระค่ะ ขอเชิญเด็กชายธีรพัฒน์ พันเพชรกุล ประธานในพิธีจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญค่ะ ขอให้ทุกคนประนมมือพร้อมกันค่ะ
พับเพียบด้วยนะพับเพียบไปเรียบร้อย อย่าถูกนะ
ขอให้นักเรียนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นักเรียนกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันค่ะ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทั สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นักเรียนกล่าวคำถวายภัตตาหารพระพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับภัตตาหาร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เชิญตัวแทนนักเรียนประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์ค่ะ วันขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนพร้อมกันค่ะ เชิญตัวแทนนักเรียนถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ค่ะ
เอาละทีนี้เรามาร่วมกันกรวดน้ำรับพรกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันชันตุสัมภโลโควินันสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนา เลสนินจังวุนทาปจายโนจันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวันทะโกธนวันทะโกสิริวันทะโกยสวันทะโกภลวันทะโกวันนาวันทะ สุขวันทะโกโหนตุสัมปทาทุกขโรภพยาเวลาโสกาสันตุจุปันทวาอเนกอันตรายาปิวินันสันตุจเตชะสาชยสินทิทนังลาภังสวันทีภาคยังสุขังพลังสิริ ยุจวันโนจะโพคังวนทีชยสวันตตวันสาจะอายุจะชีวสินทิภวันตุเตภวตุสัม กลังรังขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทาโสนทิภวันตุเตภวตุสัม กลังรังขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทาโสนภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมภเท วตาสัมภาสังฆานุภาเวนัสทธาสวัสถี ภาวันตุเต
ขอให้นักเรียนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ในนามผู้บริหารคณะครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี ขอกราบขอบพระคุณพระสันติชัยเทวธรรมโม วัดรัตนธรรมารามไว้เป็นอย่างสูง และในนามคณะครูและนักเรียนขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการคณะคุณครูและก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่มาร่วมบุญกันในวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกับพระอาจารย์ วันนี้ทำบุญแล้วสวยหล่อทุกคนยิ้มให้น่ารักนะคะ ใช้เสียงได้ไหม ยิ้มอย่างเดียวใช้เสียงได้ไหมเอ่ย เรียนเชิญท่านรองและ คุณครูทุกท่านนะคะ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ ค่ะโทษนะคะพอดีไม่ค่อยจะเข้าตรงกลางนิดนึง อยากจะให้ขยับไปทางซ้ายสักนิดนึงค่ะรบกวนด้วยค่ะพระอาจารย์ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญค่ะคุณแม่
มองกล้องนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขออีกภาพนะครับหนึ่งสอง
คณะคุณครูรบกวนยืนประจำที่เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนหันไปหาคุณครูปุ๊กค่ะ ใครที่กำลังโม้อยู่อาจจะถ่ายรูปติดตอนอ้าปากไปก็ได้นะจ๊ะ
สักครู่นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขออีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
เอาพนมมือหนึ่งภาพค่ะลูกขาโอเคค่ะพนมมือนะคะพนมมือแล้วก็ยิ้มนะคะ
หนึ่งสองสามขออีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ดังไม่ดัง
นี่
51ลุกก่อนนะ
วันนี้หมดหน้าที่ของพวกเราทุกคนแล้วไปเรียนกันนะคะ
เดินกลับหลังหัน
ป .5/7 ลุกขึ้นค่ะ
ไป 51ลุก มือกับลุง
กลับหลังหันค่ะ ค่ะ
เดินต่อไปเลย พี่ปุ้ยอัดวิดีโอไว้อุ้ย